ของเรา ของจริงนอกนั้นไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ไม่ใช่ของเรา ลูกเมียไม่ใช่ของเรา สมบัติบ้าไม่ใช่ของเรา ที่ดินไม่ใช่ของเรา วัดเราคุณก็ไม่ใช่ของกู ไอ้ความตายเนี่ยนะ มันเป็นของยิ่งใหญ่ที่สุด มึงรู้ไหมความตายเป็นของเรา ของจริงนอกนั้นไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ไม่ใช่ของเรา ลูกเมียไม่ใช่ของเรา สมบัติบ้าไม่ใช่ของเรา ที่ดินไม่ใช่ของเรา วัดเราคุณก็ไม่ใช่ของกู ไอ้ความตายเนี่ยนะ มันเป็นของยิ่งใหญ่ที่สุด มึงรู้ไหมความตายเป็นของเรา ของจริงนอกนั้นไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ไม่ใช่ของเรา ลูกเมียไม่ใช่ของเรา สมบัติบ้าไม่ใช่ของเรา ที่ดินไม่ใช่ของเรา วัดเราคุณก็ไม่ใช่ของกู ไอ้ความตายเนี่ยนะ มันเป็นของยิ่งใหญ่ที่สุด มึงรู้ไหมความตายเป็นของเรา ของจริงนอกนั้นไม่ใช่ของเรา พ่อแม่ไม่ใช่ของเรา ลูกเมียไม่ใช่ของเรา สมบัติบ้าไม่ใช่ของเรา ที่ดินไม่ใช่ของเรา วัดเราคุณก็ไม่ใช่ของกู